สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีรับสู่ช่องทีค่อยบอกเจ้าไลฟ์ซีครับโอ้โหอีดำตับเป็ดนะครับ ได้เข้าไปคอมเมนต์นะสิครับนะได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับ โอ้โห ในช่องของไอโลนี่สิครับนี่ครับคือพฤติกรรมของอีดำตับเป็ดในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังเท่านั้นทุกท่านครับ ล่าสุดนี่สิครับนะ อีดำตับเป็ดนะครับได้เข้าไปคอมเมนต์ในช่องไอโรในขณะในช่วงที่ไอโรนะครับได้พูดถึงเรื่อง หนุ่มไทเกอร์นะสิครับไทเกอร์ นะครับได้ออกมาโพสต์ประกาศ อีดำนะครับหาจังหวะนี้เข้าไปเลยครับสิครับนะ อีดำหาจังหวะนี้เข้าไปเลยครับ นะครับหาจังหวะนี้เข้าไปเลยครับทุกท่าน เข้าไปคอมเมนต์นะครับในนิทานเรื่องนี้ครับทุกท่านครับ คอมเมนต์ว่ายังไงครับผมเห็นแล้วผมของขึ้นเลยสิครับ นะครับเข้าคอมเมนต์ว่าไงสิครับ หมายจับตำรวจต้องเอามาให้เจ้าทุกข์ดูก่อนด้วยเหรอคะ พี่ทนายงงจังมึงงงเฮียอีดอก มึงไม่ต้องงงอีดำมึงจะไปงงหาส้นตีนอะไร ฮะ มึงไปรับทราบข้อกล่าวหายังมึงไปยัง ฮะ กูถามว่ามึงไปยังอีดอก นะครับมึงไปยัง มึงไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยงงนะมึงไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อนเดี๋ยวมึงค่อยงงอีดำ มึงจะไปงงอะไรหมายจับตำรวจต้องเอามาให้เจ้าทุกข์ดูก่อนด้วยเหรอครับพี่ทนายงงจัง นะ หลังจากนั้นนางก็หัวเราะ <laughs> ฮ่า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  นะ สวัสดีพี่ๆทุกคน แล้วก็มี FC ถามว่าใครอะใครอะอีดำเขาบอกว่าแมวสวนนก คือหนุ่มไทเกอร์เลยสิครับนะ คือเห็นหรือยัง อีนี่ร้ายหรือยัง สั่งการให้ไอ้โลนเล่นเรื่องนี้ คนที่อยู่เบื้องหลังไอ้โลนคืออีดำใครที่พูดถึงคนที่ว่าอีดำไม่ชอบอีดำจะเข้าไปทันทีเลยทุกท่าน อีดำจะเข้าไปทันทีเลยทุกท่าน นะครับ นะอีดำจะเข้าไปทันทีเลย นะครับหมายจับตำรวจต้องเอามาให้เจ้าทุกข์ดูก่อนด้วยเหรอคะพี่ทนายหนูงงค่ะ งงอะไร มาเงกนี่ดำ นะครับ เวน เขาด่าคนที่มึงไม่ชอบมึงก็เข้าไปคอมเมนต์ทันฟันเลย มึงบ้าหรือเปล่า มึงไหวหรือเปล่า กูถามก็มึงไหวหรือเปล่า อาการเป็นไงมึงตอบกูสิ อาการเป็นไงมึงตอบกูสิ กูงงใจกับมึงแล้วอีดำ นะครับ งงครับพี่ครับงงครับ มึงเป็นอะไรของมึงกูถามว่ามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยอาการเป็นยังไง นี่ครับนี่คือสันดานของอีดำที่แท้จริงเลย สันดานอีดำเป็นอย่างนี้ครับเสือกกับเขาทุกเรื่อง ยุ่งกับเขาทุกเรื่องสารแหนเขาทุกเรื่องมึงเก่งจริงมึงพูดในไลฟ์ของมึงสิอย่าไปยืมปากคนอื่นเขาอีกวาย นะ มึงเก่งพูดมึงเก่งจริงมึงพูดในช่องของมึงเลย มึงไม่ต้องไปเสนอหน้าช่องมัน โถ ผมเห็นแล้วผมขึ้นเลยนะครับ ผมเห็นแค่ผมเห็นแล้วผมขึ้นเลยนะครับ นะ อะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ยคือ เขาจะประกาศอะไรจะอะไรของเขาเรื่องเขาพวกมึงไปเสือกอะไรกัน กูถามไปดิ พวกมึงไปเสือกอะไรกับเขา หืม ไอ้ดำ มึงเอาเวลามึงไปรับทราบข้อหายังที่ชัยนาทอ่ะมึงรับยัง นี่มึงแฝงปากหาเสี้ยนนะเนี่ย หืม มึงแฝงปากหาเสี้ยนนะเนี่ย เข้าใจปะ นะครับทุกท่านวันนี้มันทำให้เราเห็นว่าไอ้ดำเนี่ยนะครับไอ้สี่ครับร้าย ทีนี้แม่งร้ายจริงๆ ทุกคนเชื่อผมยังอ่ะ ที่หลายๆช่องออกมาโจมตีมันออกมาด่ามันออกมาว่ามันเพราะมันมีสันดานพฤติกรรมแบบนี้ใครด่าช่องไหนที่มันไม่ชอบมันจะเข้าไปคอมเมนต์ยุยงปลุกปั่น เห็นหรือยัง มึงแน่จริงเนี่ยมึงพูดในช่องมึงเลยอีดำ มึงแน่จริงป่ะล่ะ มึงแน่จริงมึงพูดในช่องมึงเลย อย่ามาน้ำลายช่องคนอื่นวาย พวกนี้เขาเรียกว่าพวกขี้ขลาดครับสินะครับเขาเรียกว่าพวกขี้ขลาด ไม่กล้าต่อกรในช่องตัวเองครับไปยืมปากคนอื่นว่า คนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพวกขี้ขลาด นะครับ นะ คบไม่ได้ นะครับคนประเภทนี้คบไม่ได้ นะครับทุกคนคบไม่ได้ ใครจะคบก็คบผมไม่คบอีดำ นะ อีนี่มันฉลาดครับมันยืมปากคนอื่นออกมาด่ามาว่า แล้วแม่งเข้าไปคอมเมนต์นะครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับสิมึงเก่งจริงอ่ะถ้ามึงเก่งจริงอ่ะทุกท่าน ผมพูดถูกไหมถ้ามึงเก่งจริงอ่ะมึงต้องฟาดสิ ออกมาฟาดสินะมึงมันขี้ขลาดอยู่แต่ในรู นะครับโดนคดีเยอะกลัวครับเลยยืมปากคนอื่นฟาด สุดท้ายเป็นไงเมื่อก่อนยืมปากไอ้ปรากฏโดนคดีเงียบ อีดำเงียบกิ๊บ นะ อีดำเงียบกิ๊บเป็นไงครับ เมื่อก่อนนี่โดนไปยืมปากไอ้ปรากฏฟาดจนไอ้ปรากฏโดนคดีที่101เป็นไงครับเงียบกิ๊บ ไม่ไปช่วยปรากฏเลย นี่กำลังจะมายืมปากไอ้โล้นเดี๋ยวไอ้โล้นก็โดนครับฟังให้ดีนะเดี๋ยวไอ้โล้นก็โดน ฟังให้ดีครับ เดี๋ยวไอ้โล้นก็โดนครับทุกท่าน นะครับ นะ เดี๋ยวไอ้โล้นก็โดนครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิครับ เพราะฉะนั้นทุกท่าน ฟังให้ดีๆครับว่า คนอย่างอีดำนะครับ อะไรที่ยืมปากคนอื่นได้อีดำยืมหมดไม่สนใจใคร นะครับไม่สนใจใครแล้วก็ ไม่ได้อะไรใครกูจะยืมปากด่าแล้วมึงเข้าไปคอมเมนต์อย่างเงี้ย แม่ง น่าเอาแบบ เอาเท้ายัดจริงๆเลย นะครับเป็นคนที่แม่งแบบ เหลี่ยมก็เยอะ สันดานแม่งพอๆกันครับมันเลยอยู่ด้วยกันได้ทุกท่าน สันดานพอๆกันครับไก่โล้น มันเลยอยู่ด้วยกันได้ ถ้าสันดานไม่พอๆกันนะครับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับท่าน คิดแค่นี้พอ คิดแค่นี้พอ นะครับ ก็ฝากให้ทุกคนคิดพิจารณาด้วยคนอย่างไอ้โล้นนั้นไม่ได้มีความจริงใจกับใคร นะครับ คนอย่างไอ้โล้นไม่ได้มีความจริงใจกับใคร ผมบอกไว้ตรงนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเห็นอีดำเข้าไปคอมเมนต์อย่างนี้รู้สึกยังไงครับ นะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีคนไปบ้านมึง นะอีดำ นะ อีดำไฟเขียวแล้วนะครับดำไฟเขียวให้ไอ้โล้นแล้วนะครับ นะดำไฟเขียวแล้วนะครับ นะครับ ไฟเขียวให้โล้นแล้วนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับเราติดตามผลกรรมของไอ้โล้นให้ดีๆคนที่จะบรรลัยคือไอ้โล้น และคนที่ทำให้อีดำบรรลัยด้วยคือไอ้โล้น ไอ้โล้นพาให้อีดำพัง รอดูความพินาศของอีดำได้เลย คนอย่างอีดำต้องเจอ นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับโปรดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอย่ากระพริบตา นะครับทุกท่าน วันนี้สิ่งที่ดำมันออกมาเสนอออกมาคอมเมนต์อย่างเงี้ย มันกวนส้นตีนครับ ชัดเจนไหมครับในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังเท่านั้น FC คนอย่างดำนะครับชีวิตไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว อย่าเจอกันครับอีดำเดี๋ยวมึงกูเจอกันครับฝากไว้เลย